สวัสดีเพื่อนๆผู้รักประชาธิปไตยครับวันนี้ท่องเที่ยวประชาธิปไตยไปกับสสสุนัย ผมพาท่านมาชม ใบไม้เปลี่ยนสี ที่ห้วยกังหัน ภาคภาษาฝรั่ง เขาชื่อ มิลครีก ผมเลยตั้งชื่อเป็นห้วยกังหัน ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆแต่จากดูแผนที่ไม่ไกลจากเซาท์เลกซิตี้ครับ อยู่ประมาณ รัศมี สามสิบ กว่าไมล์ จาก เซาท์เลกซิตี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันครับว่า ใบไม้เปลี่ยนสีในบรรยากาศอย่างนี้เป็นอย่างไรท่ามกลางขุนเขา ของ มิลครีกแคนยอน ที่เขาใช้ชื่อว่า Wasatch อ่านไม่ออก ยังแปลไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะหาข้อความนี้ต่อไปครับ ว่า หมายถึงอะไรจะเป็นชื่อเฉพาะ หรืออย่างไรนะครับ บรรยากาศน่าสนใจครับ ที่เราจะเข้าไปดูใบไม้เปลี่ยนสี ในยูทาห์ ในฤดูกาล ย่างเข้าสู่ ฤดูใบไม้ร่วง ก็เป็นเทศกาลหนึ่งที่ คนอเมริกัน จะออกเดินทางท่องเที่ยวเพื่อมาชม สีสันของใบไม้เปลี่ยนสี การเดินทางมารัฐยูทาห์ครั้งนี้ เราใช้วงเวียนปักหมุดที่เซาท์เลกซิตี้ ในรัศมี สามสิบ ไมล์โดยเฉลี่ย มีท่องเที่ยว มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับ เนื่องจากว่าเซาท์เลกซิตี้ก็เป็นเมืองในหุบเขา เรามาดูการจัด แหล่งท่องเที่ยวหรือที่พักผ่อนของประชาชน ที่รัฐ ดำเนินการ ดังนั้นจุดที่เรามา จากจุดที่เราเห็นป้าย ก็คือ Mill Creek Canyon ถ้าจะแปลกันให้เป็นภาษาไทย แบบ ไม่เกรงใจเรื่องด้อยค่าก็คือ หุบห้วย กังหัน จะเรียกว่าอะไรหุบผา ห้วยกังหัน <laughs> เนี่ยครับก็มี เราเริ่มต้นจากความสวยงามนี้ แต่จริงๆแล้วเป็นจุดที่ คนอเมริกัน เขาจะมาเดินทางนะครับ ไต่เขาเข้าไปตามป่าแต่เราคงไม่ถนัดถึงขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปตามเส้นทางนี้ เพื่อจะชมใบไม้เปลี่ยนสีซึ่งไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนสักเท่าไหร่ มหานิยมก็จะทำหน้าที่ เป็นมัคคุเทศก์นะครับเพื่อจะหาแหล่งข้อมูล นี่คือ จุดที่ คนอเมริกัน ใช้เป็นเส้นทางในการเดินไต่เขา จุดแรกที่เป็นจุดพัก
Uh, uh, we can walk here.
Yeah?
Thank you very much.
นี่แหละครับ เป็นจุดที่คนอเมริกัน ใช้ในการพักผ่อน แต่ไม่ใช่คนไทยสูงวัยอย่างเรา
เราก็ไปได้
นี่คือ สิ่งที่เมือง เขาจัดไว้ให้ครับ ไม่ไกล จากเมืองหลวง ก็จะเป็นเส้นทางเดินตามภูเขา ซึ่งเป็นความนิยม ของคนอเมริกัน มหานิยม กำลังทดสอบเส้นทางเดินนะครับ ชีวิตของคนอเมริกันกับ หมา ในการพักผ่อน จะควบคู่กันไปเช่นนี้ เราทดสอบความเป็นอเมริกัน ในการเดินทาง ตามเส้นทางที่เขาจัดไว้ให้
ขึ้นไปประมาณห้าร้อยฟีต
จะมีการพาลูกหลานนะครับ มาฝึกฝนการไต่เขา เราจะเดินทางขึ้นไปสักระยะหนึ่ง ตามที่เขาจัดไว้
Hello.
Hi อ่า
Hi, what the mom? You your mom?
No, that's
Oh,
<laughs>
mine.
I'm sorry.
<laughs>
I'm sorry.
No, you're good. Hi, guys. Cora. What?
คุณแม่ใส่ส้นสูงมาไต่เขาทำให้เราเชื่อมั่นว่าเราน่าจะไต่ได้ เราจะเดินทางกันต่อไปครับ ลองใช้ชีวิตแบบคนอเมริกัน
อืมละเอียดน่าจะเป็นขี้
ตลอดทางที่เราเดินขึ้นเขานี่นะครับ ก็จะสวนกับ
Hello.
คนที่ขึ้นไปแล้ว
Hi. Hello. Hi. What's your name?
How far to
Can I have that one?
the top point?
Can I have it?
<laughs> Sure, yeah.
How far to the
She just ate a burrito that she
To the lookout,
yeah
it's uh, about two miles.
found on the road.
Two mile.
Yeah.
Two about two months.
Okay.
Kind of up,
Oh.
On the first half is
up, straight up.
is straight.
Oh.
Okay.
And then the second half is nice.
Okay, thank you.
Okay.
Oh, oh, the, the first half not too good, but the second half is good, right?
สอง ไมล์กับการขึ้น เขา แน่นอนแล้วครับ เราได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีแน่ๆ จากเท้าของเรา
<laughs> อ่านี่ขี้บนยอดเลย
บางคนก็มานอนเล่นนะครับ ปูผ้า นอนเล่นแต่ตัวไม่รู้อยู่ที่ไหน ชีวิตอย่างนี้แหละครับ เป็นชีวิตของคนอเมริกัน และที่สำคัญที่สุดคือ ความปลอดภัยของการท่องไพร
ยังไม่เคยปรากฏ ยังไม่เคยปรากฏว่ามี
สำหรับคนไทยนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ การใช้ชีวิตพักผ่อนไต่ภูเขา เป็นเรื่องที่ยากที่จะเกิดขึ้นได้ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดต่างๆ เสน่ห์ของการไต่เขาวันนี้ คือสีสันของใบไม้ที่เปลี่ยนแปลงในโอกาสของการย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง เราขึ้นมาได้ ประมาณหนึ่งไมล์แล้วครับ เมื่อมอง ย้อนกลับมาดู เราจะเห็นความสวยงามของสีสัน ของใบไม้ที่ประดับกับขุนเขา เรายังจะเดินทางต่อไป
ไม่ทานไม่ได้ไปกินเองหรอก
ยิ่งสูงขึ้นไป เราก็เห็นสีสันของใบไม้ สลับกัน ประดุจดังการแต้มสี ในผืนฟ้า เส้นทางที่ตลอดการเดินทาง ก็คือทางน้ำไหล หรือทางหิมะไหล
ใช่เลย
ในอดีตนี่แหละครับ
ใช่เลย
เป็นร่องน้ำ ที่ ใช้ในการ เดิน
ฮัลโหล
เมื่อสิ้นสุดของ ฤดูกาล
For me, no problem.
เราเริ่มเห็น จุดสวยงาม ของขุนเขามากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเดินสูงขึ้น ในระยะสองไมล์ ของการเดินภูเขาครับ ก็คือการออกกำลังยามเย็นนี่แหละ ความสวยงาม ที่มองจากเบื้องบน เห็นทิวไม้ที่เปลี่ยนสี เป็นสีแดงตัดกับ สีของหน้าผา
These soldiers were there with no supplies.
ทำให้เราเล็งเห็นถึงความสำเร็จ ของการ ออกกำลังกาย
Are you sure you can walk up there?
ในการเดินขึ้นเขา
<laughs>
แต่แน่นอนครับ เวลาของเราก็จะไม่มาก เราพยายามจะเก็บ ภาพและทัศนียภาพต่างๆให้มากที่สุดเสมือนหนึ่ง ขับรถชมสวนดอกไม้ เราได้ลิ้มรสของความ เป็นอเมริกันหรือใช้ชีวิตอย่างอเมริกันเลยนะครับโดยการเริ่มต้น เดินขึ้นเขา ไปชม ใบไม้เปลี่ยนสีปรากฏว่ามหานิยมลืมปิดกระจกครับ แสดงว่าความปลอดภัยที่นี่น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นึงฮะ คือล็อกกุญแจเรียบร้อยแต่รถไม่ได้ปิดกระจก ขึ้นไปได้ ไม่ถึงจุดสูงสุด เพราะว่าสองไมล์เศษๆของการเดินขึ้นเขานั้น ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ ก็ได้ประมาณสักไมล์เศษๆก็เห็นจุดสวยงามก็เก็บมาฝากเพื่อนๆแล้ว เดี๋ยวเราจะวิ่งลึกเข้าไปอีก ใน หุบเขา กังหัน ห้วยกังหัน การจัดการบริการประชาชน บนเส้นทางของมิลครีกแคนยอนนี้ ตลอดเส้นทางที่ยาวไกลในหุบเขา เราจะเห็นสีสัน ของใบไม้เปลี่ยนสี ที่กำลังเริ่มเปลี่ยนแต่ ยังไม่เต็มภูเขาครับ เราจะเห็นการจัดจุดประตู ที่เรียกว่าเกต จะเห็นนะครับ เกตหนึ่งเกตสองเกตสามเกตสี่และยาวไกลอีกนี้ จะเป็นช่องทางที่ ให้แคมปิ้ง หรือ เยาวชนที่เป็นลูกเสือ มาใช้ในการเดินเขาและพักแรมเป็นช่องทางอย่างนี้ครับ อย่างตัวอย่างนี้คือ ประตูสี่ ท่านจะเห็นว่าการจัด เส้นทางเดินป่า เป็นความมุ่งหมาย ที่จะให้เยาวชน ได้มาใช้ชีวิต กับธรรมชาติ นี่คืออุดมคติและการบริการของรัฐในยูทาห์ ตลอดเส้นทางใบไม้เปลี่ยนสี กำลังปรากฏมากขึ้นเมื่อเราขับรถเข้าลึกเข้าไป ในหุบเขา ความสวยงามก็เริ่มปรากฏชัด อีกสักครู่เราจะถึงจุดที่ ได้รับการบอกกล่าวว่าเป็นจุดสูง ที่จะมองเห็นทัศนียภาพ กว้างไกลนะครับ เมื่อเดิน ทางด้วยรถยนต์ ขึ้นมาสักครึ่งทาง เราก็เริ่มเห็นการ จุดบริการชมวิวความสวยงาม และเป็น picnic area นะครับ จากจุดนี้ ก็จะเห็นความหลากสีอย่าง ตาการตาที่สุด จึงมี รถราจอด เพื่อจะถ่าย ความสวยงามของ ธรรมชาติ แน่นอนครับ เราเป็นชาวต่างประเทศ และเพิ่งเดินทางมาเป็นครั้งแรก เราก็ไม่สามารถจะบอกได้ ว่า จุดไหน สวยงามอย่างไร เมื่อเห็นรถจอดมากมายก็คิดว่าแน่นอน ต้องเป็นจุดที่ น่าสนใจ แล้วก็ได้ผลเช่นนั้นจริงๆ จุดนี้เป็นจุดที่โอบด้วยขุนเขาทั้งสองด้าน ท่านจะเห็นนะครับ เราอยู่ในหุบเขา ของใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ในยูทาห์ ก็เช่นเดียวกับจุดแรกครับ ที่ เราจอดและเดินป่า ตรงจุดนี้ก็เป็นจุด ของแคมปิ้งนะครับ ที่ จัดบริการให้ประชาชน มาทานอาหาร มี เตาบาร์บีคิว โต๊ะพร้อม ดูสีสันใบไม้ ประดุจดัง อยู่ในความฝันของวิมาน แห่งใดแห่งหนึ่ง รถไต่ภูเขาสูงขึ้นไปมากเท่าไหร่ เราจะเห็นจุด จอดรถ ของคนท้องถิ่น มากขึ้นเป็นระยะระยะ ซึ่งเป็นทรายบอก ให้เรารู้ว่า จุดนั้นมีความสวยงาม แต่เมื่อเราขับรถขึ้นไปนั้นเราจะมองไม่เห็น ทันทีที่จอดรถตาม คนอเมริกัน มองย้อนกลับมา เราก็จะเห็นสีสัน ของความสวยงาม ท่านจะเห็นจำนวนรถ ตามเส้นทางนะครับ ว่าการบริการประชาชน
โอ้มีน้ำตก
ของรัฐ
มีน้ำตก
และคุณภาพชีวิต ของประชาชน ให้ได้รับความสำคัญอย่างไร ระหว่างที่คุยกับท่านอยู่นี้ จะมีเสียงน้ำตก ดังแทรกเข้ามา ประหนึ่งดังเป็นเสียง ซาวแท็ก แต่ไม่ใช่นะครับนี่คือของจริง
What's up? What's up? Oh, okay.
เราหาความหมายของชื่อต่างๆ
Yeah.
Thank you.
ซึ่งไม่รู้ว่าแปลว่า
Yeah, it's beautiful, huh?
อะไรเช่น
Yeah.
วอซัส
Where are you guys from?
Uh,
ได้รับ
you come with somebody?
การ ไขความแล้วเป็นชื่อภูเขาครับ
Oh yeah, three kids, two dogs.
วอชัส เป็นจุดชมวิวในแต่ละจุดที่เราเห็น วอชัส วอชัส
Where are you guys from?
ตามเส้นทางจะมีบ้านน้อยในป่าใหญ่เป็นรายทางนะครับ นี่คือชีวิตของคนอเมริกันที่อยู่กับลำห้วยและขุนเขาสีสันของใบไม้เปลี่ยนมากขึ้น จนสุดจะพรรณนาถึงความงดงาม ผู้คนมีอารมณ์เดียวกับเราครับ อารมณ์หยุดพักตามทาง เพื่อจะชมความงามของสีสันแห่งธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลง
หนูระวังด้วย
ตลอดเส้นทางจะมีคนขี่จักรยานนะครับ คนใช้ รถใช้จักรยานก็รู้กันครับว่าการชมความงาม ต้องพึ่งพากันครับ
โอ้ยไอ้สนต้นนั้นสวยว่าอยู่กลางเลย
เรากำลังมาขับ ขับรถเลาะ ห้วยนะครับ ที่เราเรียกว่า มิลครีก หรือห้วยกังหัน อยู่ทางขวามือของเราตลอดเส้นทาง ลำห้วยกับขุนเขาเป็นของคู่กัน นี่คือ มิลครีกแคนยอนครับ แม่มาถึงจุดที่เรียกว่า ห้วยกังหัน หุบเขาห้วยกังหัน เนี่ยครับ ลำน้ำนี้ที่เขาเรียกว่าคลิก มิลครีกครับ ตลอดเส้นทาง ที่ทำให้เราเห็น ความสวยงามของธรรมชาติ ได้ยินเสียง เรา มากันสองสองคนนี่แหละครับเริ่มตั้งแต่เดินเขา แล้วก็ไต่เขาด้วยรถยนต์ วันนี้อากาศก็เริ่มเย็นตัวลง ไม่ได้เตรียมเสื้อหนาวมาด้วยนะ
ครับเย็นครับ
เห็นท่าจะต้อง เอ่อ จบเส้นทางตรงนี้ นะครับ
ถ้ายังไงฝากพี่น้องไทยด้วยนะครับรักษาธรรมชาติรักษาลำน้ำภูเขาไว้เพราะมันเป็นปอดแห่ง ประเทศไทย ขอบคุณมาก
ครับแล้วก็ ที่สำคัญคือ ต้องได้รัฐบาลที่เข้าใจเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม
เพราะว่าการสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนนั้น หนีไม่พ้นที่จะต้อง ใช้งบประมาณ ในการจัดทำที่พักผ่อนทางธรรมชาติ รอบๆกรุงเทพก็อาจจะทำได้นะครับเพียงแต่ว่าเราจะใส่งบประมาณเข้าไปในจังหวัดที่เราเรียกว่าเขตปริมณฑลหรือไม่ สำหรับวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับและอย่าลืมกดไลค์และพบกันใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ใน ท่องเที่ยวประชาธิปไตยไปกับสสสุนัยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ